ว่ากรรมฐานที่เจริญกันจริงๆเกณฑ์ของกองใหญ่จริงๆมีสี่สิบกอง ในสี่สิบกองในบรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะปฏิบัติกองใดกองหนึ่งก็ได้ ทุกกองมีกำลังถึงพระอรหันต์หมดปณิพานได้หมด ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ถึงสี่สิบกองเพราะว่ากำลังใจของคนไม่เสมอกัน คือมีกำลังใจคนไม่เท่ากันบางคนบำเพ็ญบำเพ็ญบารมีมามากบางคนบำเพ็ญบารมีมาน้อย ตอนนี้กำลังใจที่ทรงตัวอยู่ท่านจัดเป็นจริตได้หกจริต คือมีราคะจริตโทสะจริตโมหจริตวิตกจริตสัทธาจริตพุทธจริต คำว่าจริตก็คืออารมณ์ของใจ จริตทั้งหกนี้ความจริงมีด้วยกันทุกคนทุกคนมีครบหกอย่าง แต่ว่าจริตอย่างไหนมีกำลังกล้าและเรี่ยวแรงมาก ถ้าอย่างไหนแรงมากก็ต้องตัดกำลังกล้ากำลังกล้าจริตกองนั้นก่อน ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตัดกรรมฐานไว้ถึงสี่สิบกอง แต่ว่าเป็นกรรมฐานเฉพาะจริตจริงๆสามสิบกอง เป็นกรรมฐานกลางจริตไหนก็ปฏิบัติได้ในสิบกอง ในจำนวนกรรมฐานสี่สิบกองนี่ท่านแยกเป็นหมวดไว้เป็นสี่หมวด คือหมวดที่หนึ่งเรียกว่าสุขวิปัสสโก หมวดนี้ตามที่ทั่วทั่วไปปฏิบัติกัน แต่หมวดนี้มีสมาธิได้มีฌานสมาบัติได้ แล้วก็เป็นพระอรหันต์ได้เป็นพระโสดาสีทาคาอรหันต์ได้เหมือนกัน แต่ไม่มีความเป็นทิพย์ของจิต ไม่เห็นผีไม่เห็นนรกสวรรค์ หมวดที่สองเรียกว่าเตวิโชคือวิชาสาม หมวดนี้อันดับแรกต้องฝึกทิพยญาณก่อน เมื่อได้ทิพยญาณเห็นผีเห็นนรกเห็นสวรรค์แล้ว เห็นอะไรก็ได้ตามใจชอบ ต่อไปก็ฝึกระลึกชาติ เมื่อฝึกระลึกชาติได้แล้วต่อไปก็ฝึกความเป็นพระโสดาสีทาคานาคารหันต์ เมื่อได้เป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปท่านเรียกพระวิชาสาม หมวดที่สามเรียกว่าชละพิญโยคือปัญญาหก หมวดนี้มีความเป็นทิพย์ด้วยสามารถเคลื่อนไปในภพต่างๆได้ด้วย อย่างที่บรรดาญาโยมจะปฏิบัติวันนี้เป็นหมวดที่สามได้ชละพิญโยในหมวดข้อปัญญา และหมวดที่สี่เรียกปริสมิทายานหมวดนี้มีความฉลาดมาก ฉะนั้นการเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ปฏิบัติกันมาจึงมีผลไม่เสมอกัน แต่ว่าถือว่าขึ้นชื่อว่าคุณสมบัติทุกหมวดมีฌานสมาบัติได้ แล้วก็เป็นพระอริยเจ้าได้ปณิพานได้เหมือนกันหมด ตอนนี้ก็เวลาก็เหลือก็ชั้นก็มาก็ขอแนะนำวิธีปฏิบัติสำหรับมโนมยิทธิ คำว่ามโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ อย่าลืมว่าเป็นหมวดของอภิญญา ถ้าญาติโยมที่ปฏิบัติมาในด้านสุขวิสโกก็จะแตกต่างกันไป หมวดนี้อันดับแรกทุกคนจะต้องทำทิพยจักขุญาณให้เกิดก่อน ทีนี้ในสมัยก่อนในสมัยอาตมาฝึกมาในตอนต้นเมื่อก่อนนั้นไม่มีครูฝึกให้ ทุกคนและพระทุกองค์จะต้องใช้หนังสือวิสุทธิมรรค เอาหนังสือวิสุทธิมรรคมาดู แล้วก็ปฏิบัติตามหนังสือผิดมั่งถูกมั่งถูกมั่งผิดมั่ง ก็ต้องใช้เวลากันมาก บางองค์อย่างเร็วกว่าจะได้ก็ใช้เวลาถึงสิบปี บางท่านก็ต้องใช้เวลาถึงยี่สิบปี บางรายสามสิบปีเสียตายไปเลยไม่ได้ แต่ว่าเวลานี้มันแนะนำกันเพื่อความเข้าใจก็รู้สึกวันสองวันก็ได้กัน มันอยู่ที่ความเข้าใจตัวเดียว ความเข้าใจอันดับแรกของการปฏิบัติด้านอภิญญาหรือวิชาสามก็คือทิพยจักขุญาณ ถ้าเข้าใจตัวนี้เสร็จแล้วอะไรก็ได้หมด แต่นี้สมัยก่อนคำว่าทิพยจักขุญาณมีความเข้าใจว่าลูกตาเป็นทิพย์อันนี้มันผิด เพราะคนจะมีลูกตาเป็นทิพย์ไม่ได้ เพราะคนมีร่างกายเป็นเนื้อแต่มีลูกตาเป็นทิพย์มันต้องมีกายเป็นทิพย์อย่างเทวดาหรือนางฟ้าหรือพรหม อย่างมนุษย์ทั้งหมดนี่ไม่มีลูกตาเป็นทิพย์ แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ทรงมีทิพยญาณไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์เหมือนกัน เราจะมีได้แต่เฉพาะทิพยญาณ ขอแปลคำว่าญาณ คำว่าญาณนี่แปลว่ารู้ไม่ได้แปลว่าเห็น จำให้ดีนะ ถ้าแปลเต็มศัพท์ก็แปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ คือทำใจให้เป็นทิพย์นั่นเอง ทุกอย่างอาศัยใจความรู้สึกของใจแต่ความรู้สึกของใจนี่จะมีผลไม่เสมอกัน ตามกำลังใจของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ถ้าญาติโยมคนไหน มีกำลังใจสะอาดน้อย จิตเวลาปฏิบัติจริงๆจิตสะอาดจากกิเลสน้อย จะมีแต่ความรู้สึกทางใจบอกว่าเป็นอย่างนั้นบอกว่าเป็นอย่างนี้ แต่ว่าจิตจะไม่เห็นภาพ อย่างนี้จะสะอาดน้อยไป ถ้าบางท่านมีจิตสะอาดปานกลาง เมื่อจิตมีความรู้สึกขึ้นจิตจะเห็นภาพ แต่ก็ไม่ชัดเจน บางท่านมีจิตสะอาดถึงที่สุด เมื่อจิตมีความรู้สึกขึ้นจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก มันอาจจะเห็นชัดกว่าที่เรานั่งเห็นนั่งเห็นกันอยู่นี่ ตอนนี้อันดับแรกของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทให้เข้าใจคำว่าทิพยานตามนี้ให้ถือว่าถือความรู้สึกของอารมณ์แรกเป็นสำคัญ ถ้าครูเขาถามเขาสอบ ให้ถือความรู้สึกแรก ถ้าความรู้สึกเกิดขึ้นยังไงตอบตามนั้นทันทีอย่างนี้ไม่ผิด ถ้าต่อไปถ้าทำยังคล่องสภาวะจะแจ่มใส ต่อไปการเห็นภาพจะชัดเจนแจ่มใสเองถ้าฝึกให้คล่องตัว ตอนนี้มาว่ากันถึงผล ผลที่เราฝึกมโนมยิทธินี่มีฤทธิ์ทางใจมีผลอะไรบ้าง ในเมื่อเรามีกำลังใจเป็นทิพย์ ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะรู้ได้ตามกำลังใจ อย่างที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทเมื่อกี้นี้ถวายสังฆทานกันมาก ในเมื่อท่านถวายสังฆทานแล้วท่านก็อยากจะทราบว่าผลในการถวายสังฆทานนี่มีผลถึงไหน เราก็ติดตามผล ว่าผลของทานที่เราให้แล้วนี่ถ้าเราตายจากชาตินี้ไปผลจะไปคอยเราที่ไหน ความจริงอะไรผลนั้นมันคอยอยู่แล้วถวายปุ๊บมันก็ปรากฏปั๊บเลย ถ้าสมมติว่าเราจะเกิดในสวรรค์เกิดเป็นสวรรค์ชั้นไหน มีสภาวะของวิมานเป็นยังไงวิมานไม่เกิดแล้วพอถวายตัดสินใจถวายมันก็เกิดทันที วิมานอยู่ชั้นไหนรูปร่างวิมานเป็นยังไงจะมีนางฟ้าเป็นบริวารเท่าไหร่อันนี้ไม่เกิดแล้ว เราจะเห็นได้ทันที หรือว่าการที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทบำเพ็ญกุศลมาแล้วทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนปัจจุบัน ผลทั้งหมดที่เราทำนี้นั้นจะส่งผลไปที่ไหนเราจะสามารถพิสูจน์ด้วยความเป็นทิพย์ได้ทันทีอันนี้จะ เรื่องความทิพยญาณเราสามารถรู้ได้ ในเมื่อได้ทิพยญาณแล้วต่อไปถ้ามีการคล่องตัวก็จะได้ญาณต่อไปเป็นญาณที่สองคือจุตูปปาตญาณ จุตูปปาตญาณนี่จะแปลรู้การเกิดและการตายของสัตว์ นั่นก็หมายความถ้าเราเห็นคนหรือเห็นสัตว์ เราอยากจะทราบว่าคนและสัตว์ผู้นี้ก่อนเกิดมาจากไหน มาจากนรกหรือมาจากเปรตมาจากสุรกายมาจากสัตว์เดรัจฉานมาจากคนมาจากนางฟ้าเทวดาหรือพรหมเราจะทราบได้ทันที ถ้ารู้ข่าวคนตายว่าคนตายและสัตว์ตายได้ไปอยู่ที่ไหนเราก็ทราบได้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหนมีความสุขความทุกข์เพราะอะไรเป็นเหตุ ต่อไปญาณที่สามก็ปุพเพนิวาสานุติญาณคือระลึกชาติได้ เราสามารถจะระลึกชาติได้ทุกอย่างทุกชาติตามที่เราต้องการว่าเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้างรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงมีความเป็นอยู่เป็นยังไงนี่เรารู้ ต่อไปญาณที่สี่เขาเรียกเจโตวิริยญาณ คำว่าเจโตวิริยญาณแปลรู้กำลังจิตใจของคนอื่นว่านึกคิดยังไง อย่างเราเห็นหน้าคนได้เห็นหน้าสัตว์และรู้จักชื่อคนรู้จักชื่อสัตว์ เราอยากจะทราบว่ากำลังใจของคนคนนี้มีบาปมากหรือมีบุญมาก เวลานี้มีความรู้สึกดีหรือมีความรู้สึกชั่วนี้เราจะรู้ได้ทันที แต่ว่าถ้ารู้แล้วก็ต้องเฉยนะเป็นลีลาเป็นมัญญาติของนักปฏิบัติ